สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปวัดเด้อจ้ะมื้อนี้สิพาไปวัดทำบุญ บุญข้าวสากจ้ะบัดนี้ข้าวสากแล้วก็สิแม่นออกพรรษาเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงแล้วเพิ่นก็บ่ให้ซุ่มนุ่มเพิ่นก็บ่ให้อั่น อยู่หลายคน ดอกจ้ะ แต่ว่าก็สิอั่น ห่างๆเอา ไปพี่น้องสิพาไปวัดจ้ะ แต่งดอกไม้ใส่แจกันไปถ้าบูชา
พระรัตนตรัยจงจำเอาไว้เป็นสรณะทางใจ ให้สาพุทธบริสุทธิ์สดใส มีที่พึ่งทางใจ ให้รู้สัจธรรม กราบลงในองค์พระธรรม คำสอนอันเลิศล้ำขององค์สมเด็จพระสัมมา กราบขมา ทั่วทั้งโลกา ขอให้มีบุญญา มีคุณค่า มั่นคง กราบพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัยน้อมกายวาจาใจ ให้
มาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮาก็จังเก็บไปยายก็ได้ ให้เพิ่นรับเอานี่อันนี้สงของเพิ่น อันนี้สง ที่เฮามากินมาทานหาเพิ่นนี่ยายเขา ฝนตกหกแน่จัน บุญข้าวสาก ตามเคยพาเฮ็ดพ่อแม่เคยพาเฮ็ดพาทำมา ญาติไผญาติมันพี่น้องไผพี่น้องมันพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นทำกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป จ้ะ สวัสดีค่ะ